สองปุ๊บเราต้องทำแล้วอะ
ถูกต้อง
ใช่
ถูกไหม
บางคนที่เราสัมภาษณ์มาบางคนเป็นซึมเศร้าไปเลย
ใช่ใช่ก็พี่นี่พี่เพิ่งหายนี่ไง พี่เป็นไบโพล่าอารมณ์สองขั้ว
อืม
เพราะว่านี่แหละเพราะการแบบไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อืม
อืม
เอานะเอานะไอ้คำพวกนี้ใช้บ่อยไม่ดีนะเพราะมันไม่ได้ถูกปลดปล่อย
อืม อืม ครับ
แล้วมันก็ไม่ได้คำตอบมันจะทำให้เราข่มใจข่มใจข่มใจจนรู้สึกว่า อึดอัดพี่เป็นคนชอบเอ่อ ส้มตำที่ไม่เผ็ด
อืม
คำว่าเผ็ดของพี่คือเผ็ดและหายไวแต่พี่บู้เนี่ยเป็นคนเผ็ดจัดแล้วพี่ก็บอกพี่บู้ว่าเออวันนี้นี่แบบพี่แหง
อืมอืม
วันนี้
ก็ก็กินส้มตำกันทุกวันเลยทั้งนั้นแหละ
คนคนสาธารณะนะ
โอเค
เผ็ด เผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดรู้ไหมพี่ทำอะไรพี่ก็ไปพังครัว
อ่า
ดึงหม้อกระทะลงมาเอ้ย โอ้ย เออแล้วพี่บู้หาหมอเถอะ